ท่านเปา คนละครึ่งพลัสนี่ พี่น้องเพิ่นบอกว่ามีร้านค้าบางร้านแอบขึ้นราคาสินค้าครับท่านเปา เฮาต้องจัดการ
โอ้ย อีบ่ดี อีบ่ฮู้จักความคัก แอบขึ้นราคาฉวยโอกาสแบบนี้
เอาเรื่องนี้ท่านเปาต้องจัดการให้มันเด็ดขาดเด้อครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเด้อครับ อาจมาขึ้นใส่เฮาเฮ็ดจั่งใดท่านเปา
มันต้องลงโทษเด้อท่านจันเจ้า ท่านกงสุล บอกจางหลงเจ้าอุ เอายางไปดีดเดี๋ยวนี้เลย ดีดตรงมันเจ็บๆ อีแม่ค้าบ่ดี
เรื่องคนละครึ่งพลัสนี่ ท่านเปาใช้งาน มันมีปัญหากับท่านเปาอยู่บ่ล่ะครับ เฮาต้องแก้ไขอยู่บ่
มันก็มีละท่านกงสุล ร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ แม่ใหญ่อ้อยบ่เปิด น้ำซุปกลมกล่อม บ่เข้าคนละครึ่ง มันเป็นจั่งใด
ท่านเปา บัดบ้านเฮานี่ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่ใหญ่นางครับท่านเปา ที่เข้ารายการคนละครึ่ง ท่านเปาก็ไปซื้อร้านนั้นก็ได้ครับท่านเปา
โอ้ย ร้านยายนางอะนะ น้ำซุปบ่ปานน้ำไหลผ่านสังกะสี จางเจียวเลียว
ท่านเปา ไปสั่งน้ำใสมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะครับ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวยายนาง ท่านเปาต้องสั่งน้ำตก น้ำตกของยายนางนี่แซ่บกลมกล่อมครับ
เว้าปานข้อยบ่เคยสั่งท่านกงสุลนี่ก็ได้ ข้อยสั่งมาแล้วร้านนั้นเลือดกุยคัก มันเลือดงัวหรือเลือดหมาเนี่ย มันเป็นจั่งซั้นท่านกงสุล
ร้านยายนางบ่ได้ขายแค่ก๋วยเตี๋ยวท่านเปา ขายปลาเผา ขายตำบักหุ่งนำ ปลาเผาปลานิลเพิ่นแซ่บเด้ท่านเปา น้ำจิ้มก็แซ่บ
โอ้ย อย่ามาว่าอะไรท่านกงสุล เสนอคักอันนี้ก็ได้ ปลาเผาเผาแต่วันจันทร์แม่นส่วนจะได้ขาย ขายวันศุกร์ ขี้คันขางขึ้นเบิดล่ะ
แต่ว่าตำบักหุ่งของเพิ่นนี่แซ่บเด้ท่านเปา แซ่บจนเลียมือเลียสากคือเจ้าว่า
ตำบักหุ่งเขาจักเอามือคนหรือเอาตีนคน บ่ว่าเข้าเครื่องแม่จันเจ้า ปลาแดกโหน่งเขาต้มใส่ปลาหมึก ปลาแดกมันยังนั่งมาต้มใส่หมาเน่า
แต่ของหวานเพิ่นก็แซ่บเด้ครับท่านเปา ทับทิมกรอบพุ้นนะครับ เฮ็ดจากแห้วอย่างดีท่านเปา แซ่บขนาด ข้าน้อยซิมแล้ว
สิมาแห้วมาเหี่ยวหยังจันเจ้า ข้อยไปซิมแล้วมันเผาจะหีดนี่ล่ะ จะมาเอาแห้วสมหวังใส่บ่มีทางเด็ดขาด มันเผา
แต่ว่าร้านลาวนี่สะอาดสะอ้านเด้ครับท่านเปา บรรยากาศร่มรื่น แม่ค้าเพิ่นก็แต่งตัวสะอาด ล้างตีนล้างมือเรียบร้อยท่านเปา
อย่ามาหาเว้า มื้อนั้นข้อยเห็นลาวล้างดากหลาน แล้วมายำบักหุ่งมาตำสู่ข้อยกิน ข้อยจะบ่กล้าแตะบ่คำเนาะ
ก็แสดงว่าท่านเปาอาจจะบ่ได้ใช้คนละครึ่งในแถวบ้านเฮา ท่านเปาก็ต้องไปใช้บ้านข้างๆ ครับท่านเปา
นี่ล่ะข้อยจะได้ไปร้านข้างๆ ไปตลาดนัด ไปตรวจสอบว่าราคามันเพิ่มขึ้นเพื่อเอาเปรียบพี่น้องประชาชนอยู่บ่
ท่านเปา ผลภาระทางการเมืองนี่ พรรคใดที่แจกเงินนี่แท้ๆ ครับ ฐานเสียงสิมาเยอะขึ้นเด้ท่านเปา
โอ้ ว่าซั่นประเทศมันก็ไปเจริญกว่านี้ตัวท่านกงสุล ไผแจกก็เอาเบิด มักเขาแฮงตัว มันเป็นจังซี่ล่ะ ให้มันอยู่ส่ำนี่ล่ะ พอดีแล้ว
ท่านเปา พี่น้องหลายคนมาบอกว่าท่านเปานี่แอบไปใช้คนละครึ่งอยู่ร้านคาราโอเกะ แม่นอยู่บ่ครับท่านเปา ชี้แจงครับ
ไผมาใส่ร้ายผู้พิพากษาน่ะ จะมีเขาคาราโอเกะจังได๋ ค่าเด็กนั่งดิ้งมันก็แพง ซ้ำจ้างคนมากินเหล้าซอยซื่อๆ เนี่ย กูหลงเว้าแล้ว